มายังพันเต
ครับขั้นตอนต่อไปก็
วิสุงวิสุง
ตอนนี้นั่งรออยู่ท่าเรือ
ลักขณทายะ ติสรเนนะสห
ทางด้าน
ปัญจศีลานิยาจามะ
หลวงพ่อ ท่านก็ได้ทำพิธี
ตติยัมปี
เพื่อเอากระดูกไปลอยอังคาร
มายังพันเต
ในพิธีที่ท่าเรือก็จะมี
วิสุงวิสุง ลักขณทายะ ติสรเนนะสห
กระดูก
ปัญจศีลานิยาจามะ
แล้วก็รูปภาพ ของผู้วายชน
รับศีล นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ก็จะมีการ ขอศีลรับศีลรับพร
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ เราไอ้
เออลืมก่อน
เออตรงนี้
หลวงพ่อผมขออนุญาตนะครับ
เออ
เอาเลยไปเลย
เดี๋ยวถ้าถ้าท้ายตอนรูปเพิ่นตั้งน้ำ
บอนี่ผมอัดวิดีโอเลยผมทำวิดีโอ
เดี๋ยวล้ม
เออดูคนตั้ง ก็ที่ทำก็จะมีการดับ ธาตุสี่ทิศเพื่อคารวะ
ดอกไม้ใส่ ใส่ได้ตรงดอกไม้ ใส่ได้ดวงตา
ขอ
เออ
ใส่ไม่ต้องหมดก็ได้ไม่หลวง
บ่ไอ
กราบ
ตา
เอาเอาเอาไว้ในหันละ
ไหว้
ไม่เดี๋ยวค่อยใส่ใช่ไหม
ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ก็คือ
เออเอาเอาผ้านออกไว้ต่างหากก่อนผ้าน
ยักษ์ครุฑคนธรรพ์นาคาผู้ปกครอง
ผ้านเราว่างไว้ต่างหากเอาเอาถุงดอกไม้ไว้นี่ใส่น้ำหอมบ่บ่ต้องมัด
สี่ทิศทั้ง สวรรค์ชั้นจาตุราชิกาจนมาถึง
เออ
โลกมนุษย์ระหว่างบาดาล
ละเออเปิดตั้งไว้หันละ
แล้วก็ ก่อนทำพิธีก็จะมีขันห้าเพื่อยกขึ้น ให้หลวงพ่อทำพิธีขึ้นครู
ใหญ่มากองค์ใหญ่มาก องค์ใหญ่มาก
ก็จะมีได้สายสิญจน์
อ่ะ ของทางที่เกี่ยวไปพุ่น
ทำ
ของรูปของรูป เออ
นี่คือพิธีก็จะเป็นของโบราณโบราณ อย่าง ที่หาดูได้ยากนะครับ
เอาปวดออกมาไหม ปวดออกมามันของ นี่จะเอาส่วนเงี้ยวๆนี่ไป
นะ
เอาส่วนเงี้ยวๆคล้องไปพุ่นส่วนเงี้ยวๆเออคล้องสามรอบ เออสร้างหน่อยคล้อง นี่เขาเอิ้นคล้องเวียนซ้ายนะ
อ่าเขาเรียกว่าการคล้องสายสิญจน์ก็
เออ
จะเป็นการคล้องเวียนซ้ายเหมือนกับการเอ่อเอาศพเวียนเมรุ อ่า อ่าครบสามรอบ อืม
หนู เอาจุดธูปมาดอกหนึ่ง
อ่าแล้วก็จะมี
เทียน
โอ้ยเมื่อกี้เปลี่ยน ได้มาเป่าตาย
เย็นนี้อยู่สวัสดีครับ
เทียนอยู่ในพระธาตุนี่ละนี่อยู่ทาง นี่เออ
ให้โมใส่มั่งดิ
ใส่พระ
เดี๋ยวหล่นนะ
ตำใส่มั่ง
เดี๋ยวดูได้ยัง
ลงต่ำๆเนี่ยมันจะดับก่อน
ผิดหน่อยเถอะว่าตัวนี้เด้อบัด
เอาเดี๋ยวให้หนูว่า
เออหนูลาเถอะว่านี่ตัวนี้อันผมมานี่
อ้าว
บอกไปไหนไปเนี่ย
เพราะว่า
เออเดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวเป่าว่าเออ
การทำพิธีก็อย่างนี้ก็แน่นอนอยู่แล้ว
เทียนก็ออกมา
คงไม่ค่อยมีครอบครัวใดได้ทำบ่อยครั้ง
เออนั่นแหละ
ก็ จะมีหลวงพ่อท่านก็จะเอาหนังสือมาเปิด
บ่ต้องบ่ต้องทำนองทำหยังแม่นบ่
ตำราให้
เดี๋ยวตัวนี้คือว่าจุด
ตัวไหน
นี่ไป
ตัวนั้นบ่ต้องหลวงตา
ข่อยถ่ายให้ก็ได้เด้ข่อย
ดับธาตุสี่ทิศซื่อ
โอ้ดับไว้ซื่อ
ถ่ายให้ก็ได้เด้เจ้ามาว่าตะ
ๆบ่บ่ว่า
หนูหนูก็ว่านั่นล่ะ
อืม
เอาว่าจะได้แล้วพิธี
ภาคไปเรียบร้อยแล้ว
พรหมาจะโลกาธิปติสหัมปติกัตอัญชลีอันทิวรังอายาตถาสันตีทะ สัตตาปรชังชาชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
อันนี้ก็เป็นราตนา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มาผม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธัง สรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธัง สรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตติยังวิหาราติเสตวเนนาถาปินทิกาสาลเมตตะละโคภควาภิกขุอามันเตสีภิกขโวติปทันเตติเตภิกขุภควโต ปัจจโสสุภควาเอตทโวจอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมานิยามตา
นี่ก็ได้ยินเสียงเรือที่จะเคลื่อน
สัพเพอาชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโย
นี่ก็จะเป็นให้ ลูกๆ เพื่อพรมน้ำอบน้ำหอมแก่กระดูก
อาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอัตถิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
ซึ่ง ลูกหลานทุกคนก็จะได้ส่งน้ำเป็นครั้งสุดท้าย กับกระดูกก่อนที่จะ ลอยอังคาร
เอามาอ่านพรมน้ำหอมทุกคน
อ้าว
ไงกันหลวงพ่อเหรอ เอ้าแล้วนี่ไปใหญ่ไป
ไป
มาจาก
ไปมาจากมั่วแล้ว
มาเมื่อไหร่เมื่อคืน
โอเค
โอ้
แต่ผมก็มาไปผมไปทำบุญกับหลวงพ่อเขาก็ลงมาลอย
พี่โค้งมาทางพี่สร้างหน่อยตอนนี้โค้งโค้งมาทางผมนะ
เอออย่ามัน
อ๋อแล้วไปเผาเสร็จแล้วก็เอากระดูกมานี่
ไม่ใช่เผาร้อยวันแล้วครบร้อยวัน
อ๋อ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 
ครบร้อยวันทำบุญร้อยวันผมก็เอาลงมานี่
นี่ก็เป็นผมเองที่ น้ำสงกระดูก
ลูกบัว
ก็เป็นญาติผู้ใหญ่ของสัปเหร่อเอง
กระดูก ปู่น้ำทิพย์ลูก
แล้วไป
ปู่ทวดน้ำทิพย์
ไปทะเลเหรอไปทะเล
ปู่ทวดน้ำทิพย์
อืมโอเค ตอนต่อไป
อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปัฏฐิตวานิโรชันติ
ก็จะเป็นการชักอนิจจัง
อันนี้ก็
เตสังบูปัสโมสุโข
แม่หลวงพ่อก็ได้ชักอนิจ
อนิจจาวัต
มาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มายังพันเต
อันนี้ก็จะเป็นการถวายสังฆทาน
ภัตตานิ สปริวรานิ
ก่อนที่จะนำอัฐิไปลอยอังคาร
ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต
อันเต
ภิกขุสังโฆ
สังโฆ
อิมานิ ภัตตานิ สปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
แบตตัวเองมีกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
สี่เปอร์เซ็นต์
ขอน้อมถวาย จตุปัจจัยทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
พระสงฆ์ก็ได้พนมมือเพื่อจะรับจตุปัจจัยชัยธรรม
จตุปัจจัยทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
ครับต่อไป ไหนไหนผ้าแดงเขาไอ้ผูกหัวเรือ
ผ้าแดงผ้าแดง
ผูกเรือก่อน
เอา ครับเอ่อนี่พิธีนี้ก็คือ ที่ขาดไม่ได้เอ่อการที่ การผูกผ้าแดงเนี่ยสำคัญมาก เพราะว่าเราต้องกราบไหว้ เจ้าแม่ตะเคียน
แม่ย่านาง
แม่ย่านาง เจ้าแม่ตะเคียนทอง
ไม่ต้องห่วงที่แยกแยะพอล่วงครับเยิมหนังอะไรไม่ต้องมาได้
ทำการผูก
ลอยควายหลังสวนเขา
ก็พิธีขั้นตอนก็จะหลายอย่างนะ เพราะว่าทุกอย่างก็เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และความเชื่อแต่โบราณโบราณ แล้วก็เป็นความสบายใจของ คน ผู้ใช้เรือและก็เจ้าของเรือ
ตัดไหมตัดไหม
ไม่พอ
ไม่พอแล้วลูก
เฮ้ยแกอันนู้นทับไปก็ได้นั่นนะแกอันอันเก้าถึงเอาไอ้
มัด
เอาไอ้นี้เอาไอ้นู้นทับอันนี้ไปเลย
ทำเป็นสองสี
ใครใครไปเอาเสื้อ
อ่า
เหลืองชี้และขลงแล้ว
ตู้แล้ว
จำนานแล้ว
ถือว่า
เรื่องแกะๆเนี่ย
ทำโบผูกโบให้สวย
ตายทันเลย
อาจีบเขา
ตายทันเลย
เอาเอาเดี๋ยว
มาโม่อุ้มมันขึ้นมาเลยเนี่ย
ขึ้นเลย
ยาวตัดฉันเขาไม่พอซื้อนะ
เอานายศไป
เอาขึ้นมาเลย
ขึ้นไปเลยครับลำนี้รับรองได้ว่าไม่จม
ไม่ลำ
หนังตั้งกี่สิบคนก็ไม่จมลำนี้
กี่สิบคนก็ไม่จม หน่อยก็ต้องไปฝ่าหมาอีนี่ในพันนี้เนี่ย
ไอ้ฟ้า
ฝ่าหมาอีนี่
ฟ้ามาถึงหมู่บ้านเอง
เออไม่ฝ่าหมาอีอย่างเงี้ยจริง
เออจะมากับขอบทีมหมดลำนี้เต็ม
ไม่ พื้ลำนี้ก็ไม่พื้เต็มก็ได้ไม่พื้
ไปไปเลยจริง
ดีอ่ะต่อลำนี้ไปต้องเบ็ด
ลำเล็กฟ้าไม่ได้
อย่านั่งข้างเดียวนั่งนั่งไงเต็มข้างนะ
หลวงตาจะได้โปรย
ตอนนี้ก็นั่งอยู่ในเรือ ก็เรือผู้ใช้บริการเพื่อนำออกอาทิตย์ไปลอยอังคารนี้ก็เขามีหลังคาให้นะครับ
ไตโจ้ไตโจ้
อ่าแบบชาวบ้าน
บอกว่าไตโจ้
ตอนนี้เราก็ได้นำเรือ ออกมา เพื่อไปที่ปากอ่าว จะเป็นสามเหลี่ยมเขาเรียกว่าสามแยก ปากน้ำ เพื่อจะทำพิธีการลอยอังคาร ครับนี่ ตอนนี้ผมก็มานั่งอยู่ข้างหน้า ถ่ายย้อนกลับหลังนี่ก็จะเป็นการ นำเรือออกมา จะเป็นหลานชาย ถืออาทิตย์กับลูกก็จะมีหลวงตาหลวงพ่อ ซึ่งนั่งบนเรือ มาด้วย ตอนนี้ยังไม่ถึงปากอ่าวนะครับ ดูเหมือนจะถึงแต่ไม่ถึง ครับตอนนี้ก็ถึงทางสามแพร่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ มาถึง จุดมุ่งหมายที่เราจะมาทางสามแพร่ง ก็เรือก็จะดับเครื่องครับทำพิธี ก็จะโยกเยกไป ตาม คลื่นลม ครับหลวงพ่อก็จะทำพิธีการโปรย ไม้โปรยอัฐิก็
อ้าวญาติโยมลูกหลาน
อ่านะ แล้วก็เดี๋ยวบ่ต้องย่างมา ส่งไปให้เอาคนบ่ต้องย่างบ่ต้องย่างอยู่เลย กับโรย เออ อ่า ก็ เป็นการโรย อัฐิ อ๋อ อืม อืม นี่ก็มีการโปรยอัฐิส่งไปส่งไปส่งไปช่วยกันโปรย โปรยเอาลูกให้ ก็ลมจะแรงสักนิด การส่ง จะลำบากนิดนึง แต่ว่าตามภาษาชาวบ้านลำนี้ก็ถือว่าขนาดกลางถือว่าใหญ่มากของชาวบ้าน อ่าจะส่งไป ด้านหลัง อ่าครับ ด้านหลังก็ ทางด้านลูกหลาน ที่ได้ธาตุทั้งสี่มา เอา อธิษฐานร้อยถาด เอาเจ้าของเรือติดติดเครื่องเลยครับ เจ้าของเรือติดเครื่องเลยเดี๋ยวอธิษฐานลอยถาดกลับหลังเลย นะครับก็เป็นการวางถาดเราจะไม่หันเหลียว มองด้านหลังเหมือนตามประเพณีโบราณครับอ้าว อ้าวลอยแล้วอย่ามองนะครับหันหน้ามาไม่ต้องมองกลับครับอ้าว อ่าก็จะเป็นการเราจะไม่มองกลับตามประเพณี นะครับอ่า นี้ก็ทำการลอยเสร็จแล้วเราก็จะเลี้ยวหัวเรือกลับ จะกลับเข้าฝั่ง คลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
เนาะ แช่น้ำอยู่ไปบน
อ่าตอนนี้ก็ หันหัวเรือย้อนเข้าสู่ฝั่งนะครับ ลมแรงมากกลางทะเลเริ่มมีคลื่น ถ้าเป็นหน้ามรสุมเราก็จะไม่ออกมาถึงขนาดนี้ นะครับแค่ปากอ่าวนิดๆเราก็ ครับตอนนี้ก็เรือที่เรานำพาไป ลอยอังคารก็ จะได้กลับ ฝั่งแล้ว
ไปวันหลังแล้วเลย
เรือก็จะเทียบท่า ก็เป็นการเสร็จพิธีการลอยอังคารนะครับ หากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ผมก็จะทำ เกี่ยวความรู้ ต่างๆเกี่ยวกับพิธีกรรมต่างๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้นะครับ